สวัสดีค่ะ พบกับ IMCTNEWS Podcast ประจำวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับดิฉันสรัญธรแก้วเวียงชัยค่ะ วันนี้เริ่มกันที่หลังการสาบานตนเข้ารับตำแหน่งของโดนัลด์ทรัมป์ในฐานะประธานาธิบดีสหรัฐสมัยที่สอง ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำรัสเซีย และประธานาธิบดีสีจิ้นผิงผู้นำจีน ได้ประชุมทางไกลผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์เพื่อหารือความร่วมมือระหว่างสองประเทศ และสถานการณ์ระหว่างประเทศปูตินย้ำว่ารัสเซียและจีนกำลังร่วมมือกัน เพื่อสร้างความมั่นคงที่แบ่งแยกไม่ได้ในยูเรเชียและทั่วโลก พร้อมเน้นย้ำความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นระหว่างสองประเทศ โดยเฉพาะด้านพลังงาน หลังเปิดใช้ท่อส่งก๊าซ Power of Siberia เมื่อ ห้า ปีก่อน ส่งผลให้รัสเซียก้าวขึ้นเป็นผู้ส่งออกก๊าซธรรมชาติรายใหญ่ที่สุดของจีนผู้นำรัสเซียระบุว่าความร่วมมือระหว่างมอสโกและปักกิ่งตั้งอยู่บนพื้นฐานของผลประโยชน์ร่วมกันระดับชาติและมุมมองที่สอดคล้องกันเกี่ยวกับรูปแบบความสัมพันธ์ระหว่างมหาอำนาจโดยยึดหลักมิตรภาพความไว้วางใจการสนับสนุนซึ่งกันและกันความเท่าเทียมและผลประโยชน์ร่วมด้านยูริอุซาคอฟผู้ช่วยประธานาธิบดีรัสเซียเปิดเผยว่าในการหารือครั้งนี้สีได้รายงานให้ปูตินทราบถึงการสนทนาทางโทรศัพท์กับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคม โดยทั้งสองฝ่ายได้หารือเกี่ยวกับสถานการณ์ในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกซึ่งรัสเซียยืนยันจุดยืนสนับสนุนนโยบายจีนเดียวในประเด็นไต้หวันค่ะ ขณะเดียวกันการที่โดนัลด์ทรัมป์กลับมาดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐสมัยที่สองแสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญที่ไม่เพียงแต่ตัวทรัมป์ที่แข็งแกร่งขึ้นกว่าตอนเป็นมือใหม่เมื่อปี สองพันสิบหก แต่ทำเนียบขาวชุดใหม่ของเขายังเป็นกลไกการเมืองที่ทรงพลังกว่าครั้งก่อนที่เคยพ่ายแพ้ให้กับกลยุทธ์ของเดโมแครต แต่อย่างไรก็ตามค่ะการฟื้นคืนอำนาจครั้งนี้สะท้อนให้เห็นว่าสหรัฐมีความเป็นทรัมป์มากขึ้นมากกว่าที่จะบ่งชี้ว่าทรัมป์มีความเป็นมืออาชีพมากขึ้นโดยเฉพาะเมื่อพิจารณาจากการที่เขายังคงรูปแบบการตัดสินใจแบบเดิมไม่ว่าจะเป็นการเสนอชื่อแมตต์เกสเป็นอัยการสูงสุดทั้งที่มีแนวโน้มว่าจะไม่ผ่านการรับรองจากวุฒิสภา ความเปลี่ยนแปลงสำคัญก็คือการที่กลุ่มทรัมเปียนครอบงำพรรครีพับลิกันผลักดันฝ่ายอนุรักษ์นิยมดั้งเดิมอย่างลิซเจนี่ให้หันไปสนับสนุนไบเดนพร้อมกับรวบรวมสมาชิกที่เหลือให้จงรักภักดีต่อทรัมป์โดยมีซูซี่ไวส์ชาวฟลอริดาผู้มุ่งมั่นเป็นผู้บริหารทำเนียบขาวแต่ความท้าทายใหญ่กำลังรออยู่ค่ะเมื่อทีมงานของทรัมป์ต้องสร้างสมดุลระหว่างฐานเสียงสองกลุ่มที่แตกต่างกันซึ่งก็คือกลุ่มประชานิยมที่ต้องการปกป้องแรงงานและกลุ่มเทคโนโลยีที่สนับสนุนการเปลี่ยนแปลงแบบก้าวกระโดดโดยเฉพาะในยุคที่ปัญญาประดิษฐ์กำลังจะเปลี่ยนโฉมโลก ความขัดแย้งนี้เห็นได้ชัดจากกรณีการประท้วงของสหภาพแรงงานท่าเรือต่อต้านระบบอัตโนมัติที่ทรัมป์เลือกสนับสนุนฝ่ายแรงงานขณะที่ต้องเผชิญแรงกดดันจากผู้นำด้านเทคโนโลยีอย่างอีลอน มัสก์ที่ต้องการผลักดันนวัตกรรมซึ่งนี่อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของความท้าทายที่จะกำหนดว่าลัทธิทรัมป์จะอยู่รอดได้นานกว่าตัวทรัมป์หรือไม่ค่ะ ไปต่อกันที่มุมมองของนิโคไลแทนเจนซึ่งเป็นหัวหน้ากองทุนความมั่งคั่งที่ใหญ่ที่สุดในโลกระบุกับ ซี เอ็น บี ซี ค่ะว่าภาวะเงินเฟ้อที่เกิดจากภาษีถือเป็นความเสี่ยงในตลาดที่ใหญ่ที่สุดในปีนี้ แทนเจนบอกว่าเขาไม่คิดว่าควรให้คำแนะนำใดๆแก่สหรัฐแต่หากพิจารณาถึงความเสี่ยงต่อตลาดการเงินเขาคิดว่าอัตราเงินเฟ้อนั้นแน่นอนและทั้งหมดนี้ขับเคลื่อนด้วยภาษี แทนเจนในฐานะ ซี อี โอ ของ Norges Bank Investment Management ระบุค่ะในการประชุมเศรษฐกิจโลกที่เมืองดาวอสมีการพูดถึงหลายประเด็นรวมถึงข้อเสนอแนะหลายข้อที่มาจากสหรัฐที่ทางแทนเจนมองว่าขณะนี้มีแนวโน้มว่าจะทำให้เกิดเงินเฟ้อซึ่งสิ่งเหล่านี้อาจทำให้ภาวะเงินเฟ้อปรับตัวสูงขึ้นอุปทานแรงงานน้อยลงภาษีศุลกากรอาจเพิ่มขึ้นเช่นกันซึ่งสิ่งเหล่านี้ล้วนผลักดันอัตราเงินเฟ้อจึงไม่ได้หมายความว่าความเคลื่อนไหวดังกล่าวจะทำให้อัตราเงินเฟ้อลดลง ขณะที่ผู้นำทางการเมืองทั่วโลกกำลังรอดูว่านโยบายการค้าของโดนัลด์ทรัมป์จะมีการดำเนินการอย่างไรหลังจากที่มีการใช้วาทะทางการเมืองที่ค่อนข้างรุนแรงโดยทรัมป์กล่าวเมื่อวันจันทร์ว่าเขากำลังพิจารณาใช้อัตราภาษีร้อยละ ยี่สิบห้า กับเม็กซิโกและแคนาดาซึ่งเป็นคู่ค้ารายใหญ่ที่สุดของสหรัฐทั้งสองรายโดยเร็วที่สุดภายในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ขณะเดียวกันก่อนหน้านี้ทรัมป์ก็เคยขู่ค่ะว่าจะขึ้นภาษีสินค้าจีนร้อยละ ห้าสิบ ถึงร้อยละ หกสิบ และภาษีนำเข้าจาก อี ยู เว้นแต่ อี ยู จะเพิ่มการซื้อน้ำมันและก๊าซจากสหรัฐค่ะ ไปต่อกันที่ตะวันออกกลางกันบ้างค่ะที่องค์การสหประชาชาติระบุว่าการฟื้นฟูฉนวนกาซาที่เสียหายจากสงครามจะต้องใช้เวลานานแม้ว่าความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมจะเริ่มหลั่งไหลเข้ามาในภูมิภาคหลังข้อตกลงหยุดยิงระหว่างอิสราเอลและกลุ่มฮามาสบรรลุผล แซมโรสรักษาการผู้อำนวยการหน่วยงานสหประชาชาติเพื่อผู้ลี้ภัยชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซาหรือ ยู เอ็น อาร์ ดับเบิลยู เอ ระบุเมื่อวานนี้ค่ะว่ามีความจำเป็นเร่งด่วนในการจัดการกับความท้าทายด้านมนุษยธรรมสังคมและเศรษฐกิจในวงกว้างที่ชาวกาซาต้องเผชิญซึ่งโรสบอกว่าเราไม่เพียงแค่พูดถึงอาหารการดูแลสุขภาพอาคารถนนและโครงสร้างพื้นฐานเท่านั้นแต่เรามีบุคคลครอบครัวและชุมชนที่ต้องสร้างขึ้นใหม่โดยหลังจากการหยุดยิงและข้อตกลงปล่อยตัวนักโทษระหว่างอิสราเอลและฮามาสมีผลเมื่อวันอาทิตย์ ยู เอ็น รายงานว่ามีรถบรรทุกช่วยเหลือมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า คันเข้าไปในฉนวนกาซา ขณะที่โรสตั้งข้อสังเกตว่าการยุติความขัดแย้งที่ดำเนินอยู่ทำให้การแจกจ่ายความช่วยเหลือราบรื่นยิ่งขึ้นโดยไม่จำเป็นต้องประสานงานกับอิสราเอลโดยวันนี้เราไม่ได้เผชิญกับปัญหาสำคัญใดๆเกี่ยวกับการปล้นทรัพย์สินและอาชญากรรมแต่ก็ยังเตือนว่าไม่ให้มองสถานการณ์ในฉนวนกาซาผ่านเลนส์ของปริมาณความช่วยเหลือเพียงอย่างเดียวแต่ให้สังเกตว่าระดับการทำลายล้างนั้นยังคงสูงลิ่วซึ่งจากการประเมินของสหประชาชาติการเคลียร์ซากปรักหักพังมากกว่า ห้าสิบ ล้านตันที่เหลือจากการทิ้งระเบิดของอิสราเอลอาจใช้เวลาถึง ยี่สิบเอ็ด ปีและมีค่าใช้จ่ายสูงถึง หนึ่งจุดสอง พันล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ ปิดท้ายวันนี้กันที่อิสราเอลกับตุรกีค่ะที่เอเชียไทม์รายงานว่าอิสราเอลและตุรกีกำลังเข้าใกล้จุดเผชิญหน้าทางทหารในซีเรียหลังการล่มสลายของรัฐบาลบาชาอัลอัสซาดสร้างความกดดันต่อสหรัฐและพันธมิตรเนโตที่ต้องรักษาสมดุลระหว่างพันธมิตรทั้งสองฝ่ายนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูของอิสราเอลมีเวลาสามเดือนในการตัดสินใจว่าจะเสี่ยงเผชิญหน้ากับการขยายอิทธิพลของตุรกีในซีเรียในตอนนี้หรือจะรอจนกว่าสถานการณ์จะเลวร้ายลงกว่านี้หลังจากคณะกรรมาธิการประเมินว่าความเสี่ยงของการปะทะโดยตรงระหว่างสองประเทศมีอยู่จริงสำหรับจุดเปลี่ยนสำคัญที่เกิดขึ้นก็คือเมื่อตุรกีขู่ว่าจะใช้ปฏิบัติการทางทหารเต็มรูปแบบต่อกองกำลังเคิร์ดที่เป็นพันธมิตรของสหรัฐในพื้นที่โรจาวาท่ามกลางความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้นระหว่างตุรกีกับสหรัฐที่เคยถึงขั้นยิงโดรนของพันธมิตรเนโต้ตกในสมัยประธานาธิบดีโจไบเดนค่ะทั้งหมดนี้คือ IMCTNEWS Podcast กับ ห้า ข่าวเด่นประจำวันที่เสิร์ฟถึงคุณดิฉันสรัญธรแก้วเวียงชัยรายงานค่ะ